สูงและหนาขึ้น
โอ้สบาย
พี่เจ มันกลัวไหม ไม่อยู่ที่มัน
คู่ต่อไปในสนามที่ 2 ชายเดี่ยวรุ่นอายุต่ำกว่า 15 ปี แมตช์ที่ 49 โภคิน แซ่จิว จากแกนูล่า กับนิปุล วิบูลย์วัฒนากุล จากสมาคมกีฬาแบดมินตันจังหวัดขอนแก่น ผู้ตัดสินคุณอภิฤดี บุญวิเทียน สนามที่ 2 ชายเดี่ยวรุ่นอายุต่ำกว่า 15 ปี แมตช์ที่ 49 โภคิน แซ่จิว จากแกนูล่า
นี่ขามันหายดีหรือยัง
กับนิปุลวิบูลย์วัฒนากุล จากสมาคมกีฬาแบดมินตันจังหวัดขอนแก่น
ไอ้ที่มันเจ็บมาก่อนหายดีหรือยัง
ผู้ตัดสินคุณอภิฤดีบุญวิเทียน
หมอบอกว่าอยู่กับมัน
3 เดือน4 เดือนแล้วเหรอ
ประมาณเกือบปีค่ะ บางคน7-8 เดือน บางคนเป็นปี
เป็นอะไร
ไอ้กระดูกมันยืด
ไอ้ที่กระดูกนี่ใช่ไหมกระดูกเข่านี่ใช่ไหมโอ้ยนี่เจ็บโคตรเจ็บเลย
ใช่ใช่มันยืด มันจะจี๊ดจี๊ดเป็นช่วงๆ
มันเจ็บ
มันวิ่งย่อไม่ได้
เวลามันลงน้ำหนักเออลงน้ำหนักแล้วมันเจ็บอ่ะ
มันถึงตีดอกตีเยอะมาก
3 เมตรห่างจากผนังนะครับ แล้วผนัง
ป๋าทีไทยแลนด์ทีไทยแลนด์ 3-9อีกสนามเลเวล 4
คู่ต่อไปในสนามที่ 6 ชายเดี่ยวรุ่นอายุต่ำกว่า 15 ปี แมตช์ที่
ทีไทยแลนด์
51 ทรงภูมิ
พฤศจิกา
วงศิริอำนวย จากศูนย์ฝึกแบดมินตันเชียงใหม่
3-9
กับชัยพัฒน์รอดแย้มจากยูนิตี้แอนด์ดวิน ผู้ตัดสินคุณวรวุฒิศรีดาวี สนามที่ 6 ชายเดี่ยวรุ่นอายุต่ำกว่า 15 ปี แมตช์ที่ 51 ทรงภูมิวงศิริอำนวย
เริ่ม อังคารเนี่ย
จากศูนย์ฝึกแบดมินตัน
เริ่มวันอังคาร
แต่ถ้าเล่นคู่มันก็ไม่ได้แรกไง
เชียงใหม่ กับชัยพัฒน์รอดแย้มจากยูนิตี้แอนด์วิน
มันก็ไม่เสาร์อาทิตย์ มันต้องเป็นประมาณศุกร์
ผู้ตัดสินคุณวรวุฒิศรีดาวี
พฤหัสศุกร์ประมาณเนี้ย
เนี่ยเดี๋ยวคู่นี้ไอ้โพคินเนี่ยที่จะเจอมันตอนรอบดึก คู่สนามสอง โทรตามมันดิเนี่ยเขาเรียกลงวะ
อัดคลิปไว้ดิอัดไว้ดิ
อยู่ที่นอนไหน นอนนี้ นอนที่ไหน โอ้โหเออ
คู่ต่อไปในสนามที่
เจอที่นอน
10 ชายเดี่ยวรุ่นอายุต่ำกว่า 15 ปี แมตช์ที่ 54 จิตติพัฒน์เนตรน้อยจากบ้านทองหยอด
ชวนกินนมอุ่นอีกอะ แม่ดูดิชวน กินชวนกินของมีประโยชน์
กับธนวิทย์สำดวนหันจาก CR แบดมินตัน
กรุงเทพให้ไอ้นุชตามกิน บังคับกินไม่ได้มาไม่กลัวอะไรวะกินนมร้อน
ผู้ตัดสินคุณกิริภูมิสุทธิจักร สนามที่ 10 ชายเดี่ยวรุ่นอายุต่ำกว่า 15 ปี แมตช์ที่ 54 จิตติพัฒน์เนตรน้อยจากบ้านทองหยอด
ก็เจอยาวไปที่ไหนเขาเกี่ยวได้หมด
กับธนวิทย์สำดวนหันจาก CR แบดมินตัน ผู้ตัดสินคุณกิริภูมิสุทธิจักร
จริงจริง ยังสู้ยังไงก็สู้พี่ไม่ได้ วิวยาว
คู่ต่อไปในสนามที่ 9 ชายเดี่ยวรุ่นอายุต่ำกว่า 15 ปี แมตช์ที่ 55 ณัฐวัฒน์ อู่ทองทรัพย์ จากอีมิเรตแบดมินตัน กับอาชวิน สาหร่ายทอง จากสิงห์ลำทอง ผู้ตัดสินคุณเกิดเกียรติ กุลากุล สนามที่ 9 ชายเดี่ยวรุ่นอายุต่ำกว่า 15 ปี แมตช์ที่ 55 ณัฐวัฒน์ อู่ทองทรัพย์ จากอีมิเรตแบดมินตัน กับอาชวิน สาหร่ายทอง จากสิงห์ลำทอง ผู้ตัดสินคุณเกิดเกียรติ ตุลากุล
ต้องเล่นลูกหน้า ดูอะไร ตัวใหญ่ โอ้โห15 15แน่ๆก็เหมือนที่เมื่อกี้ที่เจอตันวา โดน นี่แหละ บอกแล้วอย่าตั้งมาข้างหลัง หน้า
เป็นส่งหก
โอ้ย เยอะ โดน
เสื้อม่วงหรือเปล่า
สนามที่ 7 ชายเดี่ยวอายุต่ำกว่า 15 ปี แมตช์ที่ 57 ธนกิจ อรุณรัตน์ จากสิริภูล กับณัฐพงษ์ คำดี จากราชพฤกษ์นครราชสีมา ผู้ตัดสินคุณชินภัทร ลิ่วชัยชาญ สนามที่ 7 ชายเดี่ยวอายุต่ำกว่า 15 ปี แมตช์ที่ 57 ธนกิจ อรุณรัตน์ จากสิริภูล
แต่ถ้าเขามีพี่มาเขา
กับณัฐพงษ์ คำดี จากราชพฤกษ์นครราชสีมา ผู้ตัดสินคุณชินภัทร ลิ่วชัยชาญ
โอ้โห เสิร์ฟไม่ถึงหลัก อืม ตีเขาอยู่
ใช่ไอ้ฝั่งนู้นอ่ะไอ้ฝั่งนี้มันเป็นรุ่น ฮะ เสื้อม่วงอ่ะเป็นรุ่นไอ้ฝั่งนี้อ่ะ ปีรุ่น 13ปีรุ่น
อืม เชื่อดิเถอะหนูมั่นใจไม่ พี่เขายังไม่ แมตช์แรกเขาเหมือนกัน ว่าเราลงก็ทันชมเลย
ขาสีโอ้ยเสื้อม่วงขา
เจออะไรเสื้อม่วง
เออเสื้อม่วง เดี๋ยวก่อนเจอเสื้อม่วงแล้วรอบ
โอ้ยได้ ได้ ได้เลยแหละไม่ต้องนี่เลย ได้ เขาได้ เจอลูกหนักเขาไม่น่าได้ไม่น่ารอด
นั่นน่ะโพคิน
เพราะหนูก็หาอยู่คนนี้เหรอ
นี่โพคิน
เนี่ย โอ้ยเสียเอง
โอ้แซ่จิว
นึกว่าจะตัวใหญ่
เป็นรุ่น
เออนั่นหนูก็นึกว่าจะตัวใหญ่
เป็นรุ่น 11นะเอ้ยหนึ่งเออ111อันนี้13นะคือรุ่น
เอ้ยเสียเอง ถ้าปล่อยก็ออกอ่ะ พี่เขารู้ รู้สึกทีแล้วก็
ใช้ลูก คือเพื่อ
ได้นั่งเลยเร็วไป พี่แต่นั่งอย่างเงี้ยอยู่แล้ว
เฮ้ยก็สูสี
ใช่ แต่เกมแรกพี่เขายังนี่เลยติดแชมป์ได้เลย โอ้ยห่างชั้นอีกเยอะ ห่างชั้นอีกเยอะ
จะเป็นซื้อไปแล้วนะตอน100เข้าไปแล้ว
พี่เขาเอาจริงนะ อย่าสู้แรงลูกเล่นหน้า เป็นวาง ไปพักผ่อนเถอะไม่ต้องดูแล้วได้
จะเข้าโรงแรม โรงแรมอยู่ไกลไหม
โอ้ยไม่ทัน
ฮะ โรงแรมอยู่ไกลไหม
ไม่ไกลค่ะออกข้างหลัง 5 นาที
5 นาที
โอ้โห
คนรุ่น
โอ้โห
อะไรนี้ โรงแรมอยู่หลักสี่
มัน 16 12
Uno ตัวหนาขึ้นมา ฮะ ตัวมันหนาขึ้น มันเริ่มยืดตัวตอนนี้แล้ว ยืดขึ้นนะ
ยืดขึ้นนิดนึงนิดเดียว
ยืดขึ้น
ดูพี่ก่อน โอ้โห
อะไร
บอกว่าอย่าเล่น คือ100จ่ายไปเถอะ อ้าวแล้วทำไมปีนี้ไม่พักตัน แต่เล่นได้หลายไม้ก็โอเคแล้ว แต้มเกินอันเดิมแล้วอะโอเคละ ตอนนั้นรู้สึกจะไม่เสีย
อืมมีแต่เรา
ตะวินไม่แรงแต่เล่นทาง
สนามที่ 5 ชายเดี่ยวอายุต่ำกว่า 15 ปีแมตช์ที่ 58 ณัฐวัฒน์ สนอุ จากเดอะทรีคลับ กับศศินวัฒน์ นิธิพิรยาถากูล จากอุดรอาชา ผู้ตัดสินคุณณัฐสิน กิติยานทรัพย์ สนามที่ 5 ชายเดี่ยวอายุต่ำกว่า 15 ปีแมตช์ที่ 58 ณัฐวัฒน์ สนอุ จากเดอะทรีคลับ กับศศินวัฒน์ นิธิพิรยาถากุล จากอุดรอาชา ผู้ตัดสินคุณณัฐสิน กิติยานทรัพย์ นักกีฬาที่ลงแข่งขันรอบเวลา 16:30 น.ทุกคน ขอให้เตรียมตัวให้พร้อมที่จะลงแข่งขันในลำดับต่อไปด้วยค่ะ นักกีฬาที่ลงแข่งขันรอบเวลา 16:30 น.ขอให้เตรียมตัวให้พร้อมที่จะลงแข่งขันในลำดับต่อไปด้วยค่ะ
เด็กมันอยู่ที่ใจนะ แต่ฝีมือเราทุกคนได้รู้ แต่ด้วยใจ โอเค อันนี้ปีนรุ่นมาเยอะเหรอคะ ทำไมมาเจอน้องจิ๋วอยู่
นู่นเนี่ยทันเดอร์
อืมอลินเขาเล่นคม
อ๋อนี่ทันเดอร์มันคู่สุดท้าย walk over
ใช่เพราะทันเดอร์เขา ถ้ามันผ่านรอบนี้ไปอ่ะมันต้องไปเจอไอ้
ไม่ใช่คุณทาริน
เออมันก็เลยไม่ลงมันไปนอนดีกว่าเพราะมัน 5 ทุ่ม
สนามที่ 8 ชายเดี่ยวอายุต่ำกว่า 15 ปีแมตช์ที่ 9 ประพล สาพิมานจาก JP Academy
ต้น ชายเทพน้อย ชาลี
กับอานกร
เก่งจริงนะ
อันปัญญาจาก
เก่งจริง
ชาลีเล็กเป็นรุ่นด้วยตัวใหญ่ด้วย
North East Academy ผู้ตัดสินคุณยุทธการ วงทองบาน
คอเอียงแล้วนะ
สนามที่ 8 ชายเดี่ยวอายุต่ำกว่า 15 ปีแมตช์ที่ 59 ประพล สาพิมานจาก JP Academy กับอานกร อันปัญญาจาก North East Academy ผู้ตัดสินคุณยุทธการ
ไปไหนใจเย็นเจ๊
วงทองบาน
ตัวสั้นไปหน่อย เกี่ยวไม่เข้า สั้นไปหน่อย
เป็นเขาอะเจอวงไหนพี่เกี่ยวได้หมด
เออ
มันมีผลนะป่ะ
เพราะมันตัวยาว
เล่นยากอะสมมติ ต้องเล่นหน้าต้องเล่นแบบต้องเล่นหน้า เล่นแรงสู้กันไม่ได้
แบตถ้าตัวเล็กเนี่ยสู้คนอื่นลำบาก ก็เหมือนไอ้ทันเดอร์ตอนนี้เนี่ย ก่อนมันชนะหมดเลยทุกคนเดี๋ยวนี้มันแพ้หมดทุกคน แต่ทันเดอร์เมื่อก่อนบอลชาตรีอะไร
ติ ใจเย็น
บางบอล
ได้อยู่
ต้นน้ำพวกนี้มันกินหมด อันนี้มันกินไม่ลง เคี้ยวไม่ลงแล้วบอลอะไร
โอ้โห
ไม่พ้นมือตัวยาว
ยาวเกี่ยวได้เขา
สนามที่ 4 ชายเดี่ยวอายุต่ำกว่า
ไม่พ้นก็สะบัดเลย
15 ปีแมตช์ที่ 61 กันตพัฒน์ กฤษดาวิเศษศักดิ์จากชัยภักดีแบดมินตัน กับธนานนท์ พิทศาสตร์จากซาตี ผู้ตัดสินคุณจิรพัฒน์ กงศรียา
เจอพี่อะเนาะ
สนามที่
มันเอาทุกลูกอะแต่ขยันขนาด
4 ชายเดี่ยวอายุต่ำกว่า 15 ปีแมตช์ที่ 61 กันตพัฒน์ กฤษดาวิเศษศักดิ์จากชัยภักดีแบดมินตัน กับธนานนท์ พิทศาสตร์จากซาตี ผู้ตัดสินคุณจิรพัฒน์กงศรียา
มันห่าง2 ปีนี่ไง
สนามที่ 3 หญิงเดี่ยวอายุต่ำกว่า 15 ปีแมตช์ที่ 8 ณัชชัญญาใจเสงี่ยมจาก
สติสติ
สมุทรสงคราม กับพิมชนก ธรรมมโนจากภูสนะแบดมินตัน ผู้ตัดสินคุณโสรยาโกษา สนามที่ 3 หญิงเดี่ยวอายุต่ำกว่า 15 ปีแมตช์ที่ 8 ณัชชัญญาใจเสงี่ยมจากสมุทรสงคราม กับพิมชนก ธรรมมโนจากภูสนะแบดมินตัน
ไปเจอใครก็ได้แต่อย่ามาเจอ
ผู้ตัดสินคุณโสรยาโกษา
เชียร์เชียร์เชียร์เลยลง ดูดิเกี่ยวมา
แทง จิกเลยอย่าไปโดนให้ผ่านมือ เดี๋ยวเข้าโรงแรมก่อน
เล่นอย่างนี้
เข้าโรงแรมแล้วส่งของมาไว้
เออ
ดูดิ สู้ลูก ตายตายตาย ทำไมหัวนั่นเป็นไรหัวมันเป็นอะไรนะ ลูบหัวอยู่นั่นแหละ ลูบหัวอยู่นั่นแหละหัวเป็นไร ฮะ แล้ว Uno หัวเป็นอะไร
แต่ว่าต้องรอดูปีหน้าที่ตัวมันสูงขึ้นปีน
Uno ปีนี้อายุ
เอามังกร
เท่าก่อน
มันเพิ่งมากินอาหารเป็นตอนมันอยู่ตรงนะเมื่อก่อนมันเลือกกิน
หัดนมเหรอ
นมมันกินอยู่แล้วแต่ทีนี้แบบ อาหารการกินมันไม่กินเลยตอนนี้
ยัง
พอมีถังวิ่ง
บังคับให้กินนมก่อนแล้วนมมันกิน ก่อน ต้มข้าว
โดน
สีมัน
หน้าเป็นไฟแล้ว Uno
ดีที่แหลมแหลมเลย
ได้หลายหมายอ่ะ
เฮ้ยก็คือ ไม่ใช่
โดน ถอยมา
สนามที่ 12 หญิงเดี่ยวอายุต่ำกว่า 15 ปีแมตช์ที่ 16 พิชาพัฒน์สุภาพจากธีรรัตน์กับ วิริยะชมพูแดงจากเดอะทรีคลับ ผู้ตัดสินคุณทักดนัยจอดนอก สนามที่ 12 หญิงเดี่ยวอายุต่ำกว่า 15 ปีแมตช์ที่ 16 พิชาพัฒน์สุภาพจากธีรรัตน์กับวิริยะชมพูแดงจากเดอะทรีคลับ ผู้ตัดสินคุณทักดนัยจอดนอก
วานเนาะเหมือนปิง วาน ตะวัน ทำไมไม่มาเจออย่างนี้มา ตอบ น้องเนี่ยน้องแพ้มาเนี่ย ร้องไห้100%รอบเนี้ย
ไม่ใช่
อุ้ยไม่น่าผ่านมาเลย แต่ถ้าใครชนะก็ไปเจอพิธีกรเจอกี่วง 5 ทุ่ม โอ้ยไม่พอไง ใจมันไปแล้ว 15 แต้มลูก
เออดี เปิดแอร์ตู้เย็นมาก
โอ้ยหลงทาง เนอะคนตัวสูงอะมันนี่ได้หมด
มันเห็น วันที่ขยับวันนี้วันที่ขยับหลังมันก็ เกะวางหน้า ถ้ายิ่งเข้าหน้ามันก็
ทำไมเธอไม่ซื้อมาให้ก๊อตจิด้วยล่ะ
เฮ้ยพลาดเอง สี่แต้มไม่กี่แต้มขอ10
สนามที่ 6 หญิงเดี่ยวอายุต่ำกว่า 15 ปีแมตช์ที่ 24 พันศิพัฒน์ บุญชูสกุลยิ่งจาก JP Academy กับปุญญาพร ทินพัฒน์จากสิงโตแบดมินตันอุบลราชธานี ผู้ตัดสินคุณวุฒิชัยแจ่มแจ้ง สนามที่ 6 หญิงเดี่ยวอายุต่ำกว่า 15 ปีแมตช์ที่ 24 พันศิพัฒน์ บุญชูสกุลยิ่งจาก JP Academy กับปุญญาพร ทินพัฒน์จากสิงโตแบดมินตันอุบลราชธานี ผู้ตัดสินคุณวุฒิชัยแจ่มแจ้ง
ไปเข้าโรงแรมไป
On court 9, Girls Single Under 15, match number 32 ธันวรัตน์ พับเกี้ยง จัมโบ้ KPP Badminton versus นายแซนชานพาว เมียนมา Umpire กนกพร กองทอง On court 9 สนามที่ 9 หญิงเดี่ยว อายุต่ำกว่า 15 ปี แมตช์ที่ 32 ธันวรัตน์ พับเกี้ยง จากจัมโบ้ KPP แบดมินตัน กับนายซานชานพาว
ปิ๊ง
จากเมียนมา ผู้ตัดสินคุณกนกพร กองทอง
อืมประวันเนี่ย
Okay. I nothing.
อืม ออกอีก ลม แซ่จิว เจ็บหลังแล้ว แซ่จิว15เต็ม ขออีกแต้มเดียว 20 เต็ม
นี่
20
Yeah.
กลัว